สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น เวลานี้เรามาทำความสงบกัน ก็ต้องให้สงบจริงๆ ความสงบเป็นยอดแห่งความสุข เป็นความสุขอันเป็นแก่นสาร ความสุขชั่วคราว เป็นความสุขไม่ยั่งยืน อย่าไปปรารถนามัน ให้มุ่งหน้าแสวงหาความสุขอันเป็นแก่นสาร มันถึงจะ สมดังความมุ่งหมายของตน เพราะความมุ่งหมายของตนแต่ละคนนั้น ต้องการให้มีความสุขสม่ำเสมอไป ไม่อยากให้มีทุกข์มาแทรกแซง เพราะฉะนั้นนะ เมื่อความต้องการมี อย่างนั้นควรจะ บำเพ็ญ ให้เป็นไป เพราะความสุขชั่วคราว เราได้รับมาแล้ว นับชาตินับภพไม่ถ้วน ให้ทวนทบทวนดูเบื้องหลัง ความเกิดมา สู่โลกอันเนี้ย ชาติใดก็มาพบ แต่ความสุขชั่วคราว แล้วมันก็มีความทุกข์ มาลบล้าง ให้ความสุขอันนั้นหมดไปสิ้นไป อยู่อย่างนั้นแหละชาติใดก็ดี แม้เกิดมาในชาตินี้ก็เหมือนกัน ก็ลองพากันพิจารณาดู ให้มันเห็น ความสุขชั่วคราวที่เราได้รับอยู่นี่นะ มันยั่งยืนหรือว่ามันเป็นยังไง มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือว่ามีความทุกข์มากกว่าความสุข อันนี้เป็นหน้าที่ของแต่ละคน จะพึงพิจารณาตัวเอง มันถึงจะรู้ได้ ให้ผู้อื่นพิจารณาให้ไม่ได้ความ แต่เมื่อพิจารณาโดยส่วนรวมแล้ว คงมีความทุกข์นั่นแหละมากกว่าความสุข เพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย มันก็มีทุกข์อยู่สองอย่าง ทุกข์ทางกาย ทางกายนี่ก็ต้องได้ประคบประหงมอยู่ตลอด เวลา ได้อาศัยแสวงหาอาหารมาหล่อเลี้ยง เอาถ้าร้อนมาก็อาบน้ำ หนาวมาก็ห่มผ้า นั่งเหนื่อยก็เดิน เดินเหนื่อยก็ยืน เดินเหนื่อยก็ยืน หายเหนื่อยแล้ว ยืนนานไปก็ เหนื่อยแล้วก็นอน เจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลกัน ลองคิดดูสิ ร่างกายอันนี้ ต้องประคบประหงมกันอยู่อย่างนี้ มันจึงพอประทังอยู่ได้ ทีนี้ทุกข์ใจ ทุกข์ใจเมื่อ กิเลสอันใดยังมีอยู่ในใจเนี่ย กิเลสอันนั้นก็มารบกวนอยู่บ่อยๆทำให้ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ทำให้ ตัณหามันชักจูงใจให้อยากได้อะไรต่ออะไรในโลกไม่มีสิ้นสุด นี่ความทุกข์ใจ ใจที่ไม่รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของจริง มันก็เป็นทุกข์วุ่นวาย หาความสงบไม่ได้ บุคคลในโลกอันนี้นะถ้าไม่เห็นทุกข์ กายทุกข์ใจอย่างว่านี่ มันก็ไม่แสวงหาหนทางออกจากทุกข์ ก็นิ่งนอนใจ ก็มีแต่เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณ เมถุนสังโยค ถือว่าเป็นความสุขสนุกสนานดี แต่ส่วนความทุกข์ไม่คำนึงถึง ไอ้ความที่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆไปไม่คำนึงถึง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไม่หยุดยั้ง ถ้าผู้ใดมาพิจารณาอยู่บ่อยๆ มันก็ย่อมเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของ สรรพสิ่งทั้งปวงที่เกิดมาในโลกอันนี้นะ ทั้งที่มีวิญญาณครองก็ดี ไม่มีวิญญาณครองก็ดี มันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่อย่างนั้น จริงอยู่พวกคนหนุ่มคนสาว ก็จะสำคัญว่า ร่างกายอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะกำลังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว ร่างกายมันกำลังเจริญขึ้น เต็มที่ของมัน เลยไม่นึกว่า ร่างกายอันนี้มีความเปลี่ยนแปลงอะไร ก็เห็นอยู่ไปก็มีความสุขสบายกินก็ได้นอนก็หลับ เต้นสามศอกออกสามวาก็ยังได้อยู่ ร้องรำทำเพลงก็ได้ อะไรอะไรก็ได้ นี่ เลยสำคัญว่าตนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่าย ก็เพราะมันติดความสุขชั่วคราวอย่างที่ว่ามานั่นแหละ นี่มันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ อย่าไปหลงมัน ให้พากันตั้งสติสำรวมใจภาวนาลงไป กำหนดละอารมณ์ภายนอก อย่าไปหลงคิดปรุงแต่งยึดถือเอามันไว้ เพราะสิ่งภายนอกมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆหมดนี้ มันก็เป็นไป ตามเรื่องของมันอยู่อย่างนั้น มีเกิดขึ้นมาแล้วก็มีแปรปรวน แตกดับไปอยู่อย่างนั้น มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด เหมือนกันกับร่างกายนี่แหละ เพราะนั้นต้องพิจารณาดูให้มันเห็น ผู้ใดพิจารณาเห็นแล้วมันก็ไม่ปรารถนาแล้ว เพราะว่า ถึงได้มามันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันก็มีอันเป็นไป เช่นรถรางเนี่ย ซื้อมาแล้วใช้ไปใช้มา ก็ชำรุดทรุดโทรมลง ไม่นานก็ทิ้ง หาซื้อเอามาใหม่คนมีเงินนะ คนไม่มีเงินก็เลยไม่ได้ ใช้ รถยนต์นั้น แม้สิ่งอื่นๆก็เหมือนกันเนี่ย มีความชำรุดทรุดโทรมไปเหมือนกัน ถ้าหากว่าทุกสิ่งมันเที่ยงมันยั่งยืน มันก็ไม่จำเป็นต้อง ไปดิ้นรนแสวงหาอะไรให้มากมาย พอได้อันใดมาแล้วมันก็ไม่วิบัติไม่แปรปรวน ไม่แตกดับอย่างนี้นะ คนเรามันก็สบายสิ ในร่างกายมาแล้วร่างกายนี่ก็ไม่รู้จักทรุดโทรม แตกดับอย่างนี้ ก็ได้อาศัยร่างกายนี่ตลอดไปเลยอย่างนี้นะ มันก็ ไม่จำเป็นต้อง ทำบุญทำทานปรารถนาไปพระนิพพานกันแหละ เพราะว่าโลกอันนี้มันยั่งยืนแล้วนี่ แล้วจะไปแสวงหาโลกอื่นใดที่ยั่งยืนอีก นี่ แต่ปัญหาเป็นเช่นนั้นไม่มีอะไรยั่งยืนเลย สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เพราะมันบังคับไม่ได้ นี่ความจริงก็มีอยู่อย่างนี้นะ ควรที่จะรู้เท่าตามเป็นจริง เราเกิดมาอาศัยมันแต่อย่าหลงมัน พระพุทธเจ้าทรงพระประสงค์อย่างนี้ อาศัยร่างกายสังขารอันนี้อยู่ก็ดี อาศัยโลกภายนอกเช่นแผ่นดินต้นไม้ใบหญ้า แม่น้ำลำคลอง พูดง่ายๆว่าอาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่แหละอยู่ แต่รู้เท่ามัน ไม่ยึดถือเอามันมาเป็นของตนสักอย่างเดียว เป็นแต่เพียงว่าอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น อาศัยเพื่อบำเพ็ญสมาธิเจริญปัญญา ให้ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนต่างๆ นับตั้งแต่ร่างกายนี่แหละออกไป ถ้าบุคคลได้มา ทำใจให้เป็นสมาธิ แล้วมาหัดเจริญปัญญา โดยน้อมพิจารณาร่างกายสังขาร ไอ้ที่ตนอาศัยอยู่นี่แหละ อย่าไปพิจารณาอย่างอื่นเลย เพราะมันหลงร่างกายนี่แหละก่อนมันจึงหลงสิ่งอื่น นอกร่างกายออกไป ถ้ามันรู้แจ้งร่างกายนี่ตามเป็นจริงแล้ว ไม่ถือมั่นมาเป็นของเราของเขาเรา มันก็รู้แจ้งทะลุปูโป่งไป ในสมบัติของผู้อื่น หรือในรูปร่างของผู้อื่น เพราะมันเรามองพิจารณาดูด้วยปัญญาแล้ว เห็นว่ามีสภาพเหมือนกันหมด ไม่แตกต่างอะไรกันแตกต่างแต่ ลักษณะอาการเท่านั้นเอง แต่ส่วน สิ่งที่ปรุงแต่งรูปนามนี้ขึ้นมาอันเดียวกัน ได้แก่บุญและบาป วัตถุที่บุญบาปตกแต่งก็ได้แก่ธาตุสี่ คือดินน้ำไฟลม จะเป็นร่างสัตว์เดรัจฉานก็ดีร่างมนุษย์ก็ดี เหมือนกันเลยอันนี้ไม่แตกต่างกันนะ อีกอันหนึ่งไม่แตกต่างกันก็คือความเกิดขึ้น ในเบื้องต้นและแปรปรวนในท่ามกลาง และแตกดับในที่สุด อันนี้ก็ไม่แตกต่างกันเลย ในโลกสันนิบาตอันนี้นะ ผู้เรียนนักธรรมก็เรียนมาแล้วก็ทบทวนดู ให้มันเห็นในใจของตนจริงๆแล้วมันจะไม่วิ่งเต้นขวนขวายหา รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆในโลกนี้ ผู้ฉะนั้นเรียกว่าถือสันตุถีตามมีตามได้ บุญตกแต่งให้อย่างไรก็ จะบริโภคใช้สอยอย่างนั้น ถ้าพูดมาถึงตอนนี้ ถ้ามีใครถามว่าอ้าว ถ้าคอย อาศัยบุญเก่าอยู่นั้น ไปก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานหาเงินทองเข้าของไม่ใช่เหรือ บุญเก่านั้นมาอำนวยผลให้แล้วก็เป็นสุขสบายไป อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือ ไปทำงานกลากกรรมทำไม อันนี้ขอเฉลยว่าการทำความดี ก็เพื่อละความชั่ว ออกจากจิตใจ เพราะคนเรานั้นมันสะสมทั้งกรรมดีกรรมชั่วติดตัวมา ทีนี้บุคคลจะไปเอาคาถาอาคมอื่นใด มาเสกเป่าให้กิเลสบาปธรรมกรรมอันชั่ว มันถอนตัวออกไปจากจิตใจนี้ไม่ได้เลย ไม่มีเวทมนต์กลคาถาใดๆในโลกไม่มีอำนาจบาดใจอะไร ในโลกนี้จะมาขจัด กิเลสตัณหานี้ให้หมดไปสิ้นไป จากจิตใจนี้ได้ ดังนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงพิจารณาเห็นแจ้งว่าการบำเพ็ญบุญกุศลนี่แหละ เป็นเครื่องระงับอกุศล อันมันเกิดขึ้นในจิตใจนี่ ซึ่งมันมีมาแต่ในอดีตบ้าง สะสมเอาในปัจจุบันนี้บ้าง ก็อย่างที่เคยพูดมาแล้วว่า บุญบาปมันเกิดที่ใจ ถ้าใจน้อมไปทางบาป ไปคิดเรื่องบาป บาปก็เกิดขึ้น ถ้าน้อมจิตไปทางบุญกุศล จิตคิดไปทางบุญทางกุศล บุญกุศลก็เกิดขึ้น เมื่อ จิตนี่พอใจในบุญในกุศล อย่างแรงกล้าแล้วก็ ทอดทิ้งบาปอกุศลไม่คิดถึงมัน ไม่ปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้น มันก็เกิดไม่ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ มันจะเกิดได้เพราะว่าใจของเรานี่ปรุงแต่งมันขึ้นมา ดังนั้นการที่ ได้อัตภาพร่างกายอันนี้มาเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเราก็ต้องอาศัยมัน สำหรับสร้างบุญสร้างกุศล ให้ มากขึ้นโดยลำดับ เพื่อจะไม่ให้อกุศลมันตามมาทัน ไม่ให้อกุศลมาแทรกแซงในจิตใจ ความมุ่งหมายนะ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้พุทธบริษัทละชั่วทำดีนั่นนะ มันมีความมุ่งหมายอย่างนี้ ดังนั้นนะให้พึงพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ต้องบำรุง ร่างกายอันนี้ไป การบำรุงร่างกายนี้ต้องอาศัยปัจจัยสี่ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรายินดีตามมีทำได้ ไม่ให้ทะเยอทะยานเกินบุญเก่า เกินวาสนาแต่เคยทำมาแต่ก่อน บุญวาสนาของตน อำนวยผลให้อย่างไร เราก็บริโภคใช้สอยไปอย่างนั้น แล้วเราก็สร้างบุญกุศลเพิ่มเติมต่อไป การสร้างบุญกุศลนี่บุคคลไม่ทำการทำงานมันทำไม่ได้ เช่นอย่างว่าการให้ทานอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่มีวัตถุทานนะ จะเอาอะไรมาให้ทานได้ ลองคิดดู ไอ้ที่เรามีให้ทานอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะทำงานนั่นเองนะ แล้วแต่ผู้ใดมีความรู้อย่างไร ก็ทำไปอย่างนั้น ผู้มีความรู้ทางการทำนาทำสวนก็ทำนาทำสวนไป ผู้มีความรู้ทาง หัตถกรรมคือการช่างต่างๆ ก็ทำไปนี่นะ ตกลงว่าผู้ใดมีวิชาความรู้อะไรก็ทำหน้าที่ไปอย่างนั้น แต่ว่าให้ทำโดยทางสุจริต อย่าไปคิดทุจริตนอกศีลนอกธรรม นอกกฎหมายบ้านเมืองออกไป ที่เมื่อ ทำการงานได้เงินทองเข้าของมาโดยทางสุจริตแล้ว เราก็มีโอกาสได้ทำบุญถวายทาน มีโอกาสได้ วางมือเข้าวัดเข้าวา ไปได้ไม่เดือดร้อนในเบื้องหลัง ไอ้คนไม่มีจะกินน่ะ มันจะมีแก่ใจเข้าวัดได้อย่างไรอ่ะ มันนึกถึงแต่ปากแต่ท้อง หากินไปวันๆอย่างนี้นะมันจะมีโอกาสได้ทำบุญทำทานอะไรแล้ว ถ้าวันไหนไม่ทำงานก็เงินก็หมด แล้วก็อดอาหารบ่นี่นั่นแน่ ลองคิดดู คนเราอ่ะเมื่อฉลาด เกิดมาแล้ว มามองเห็นว่า บุญเก่าที่ตนได้อาศัยมานี่มันจะไม่ยั่งยืน มันมีขอบเขต ดังนั้นเวลาที่บุญยังให้ผลอยู่เนี่ย เราจะต้องรีบเร่ง บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีให้เต็มที่เลย เมื่อไม่ได้ให้ทาน ก็รักษาศีล การรักษาศีลนี่ พระพุทธเจ้าสอนให้รักษาเป็นนิจนั่นแหละดีมาก จะไม่มีกรรมมีเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ต่อไป ถ้าผู้ที่ไม่สามารถรักษาให้บริสุทธิ์ได้ ก็อย่าไปท้อถอยอย่าไปทอดทุระ ให้พยายาม เราจะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ต่อไป เมื่อพยายามอย่างนี้ไปมันก็รักษาได้ ถ้าทอดทุระเสียไม่พยายาม สำรวมกายวาจาใจของตนอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรมอย่างนี้นะ ศีลมันก็ไม่มีแล้ววันนี้นะของว่าใจไม่ฝักใฝ่มันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ว่าเกิดมาจากใจ นะนี่เคยพูดมาแล้วนะ มีใจเป็นประมุขมีใจเป็นประธานทั้งนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะ เมื่อเราได้อาศัยร่างกายเป็นมนุษย์แล้วมันก็เหมาะสมแล้วนี่ เพราะมนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจอันสูง มีสติมีปัญญาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ารู้ได้ รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษได้ ตามเป็นจริงตลอดถึงอริยสัจธรรมทั้งสี่ บุคคลสามารถรู้ได้เมื่อทำใจสงบลงไปแล้วนะ ไม่ใช่หมายเอาบรรลุนะให้รู้ซะก่อน รู้ว่านี่คือทุกข์อย่างนี้นะ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เท่า เราก็อ่านให้มันออกในใจไว้ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหา ความทะยานอยาก ตัณหานี่แบ่งออกเป็นสองประเภท ตัณหาอยากทำความดีอยากพ้นทุกข์พ้นภัยอีกประเภทหนึ่ง อันนี้เรียกว่าตัณหาในทางดี ตัณหา อยากโลภอยากโกรธอยากหลง อยากมัวเมาต่างๆไม่อยากถอนตนออกจากกิเลสเหล่านี้ อันนี้เราเรียกว่าจิต มันน้อมไปในทางบาปอกุศล เป็นอย่างนั้น เมื่อจิตยังพอใจอยู่ในโลภในโกรธในหลงแล้วมันก็ ทำชั่วโดยกายวาจาใจอยู่อย่างนั้นแหละมีฆ่าสัตว์เป็นต้น ดังที่เคยพูดมาบ่อยๆ แต่ก็ต้องพูดอีก เพราะมันหลายคนฟัง บางคนก็ไม่ได้ยินที่แสดงแต่คราวก่อน อย่างนี้ คนส่วนมากมันไม่ค่อยสนใจ เรื่องเหตุปัจจัยของชีวิต ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นงั้น มันถึงละบาปบำเพ็ญบุญกุศลให้เจริญ ขึ้นในตนไม่ได้ เพราะไม่สนใจนี่ ถ้าสนใจพิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ยินได้ฟัง ไปแล้วอย่างนี้ไปนั่งสมาธิภาวนา เพ่งพิจารณาดูแล้ว มันก็เห็นนะเห็นบาปเห็นบุญอยู่ในใจนั่นนะ เมื่อเห็นบาป ว่ามันเป็น สิ่งก่อให้เกิดทุกข์นานาประการอย่างนี้ก็เบื่อหน่ายในบาป เมื่อเห็นบุญว่า บุคคลผู้สั่งสมบุญไว้ในใจ บุญนั้นย่อมอำนวยผลให้เป็นสุข ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า ก็เมื่อมันคิดเห็นได้อย่างนี้แล้ว ใครเราจะไปสะสมบาปไว้ล่ะมันเห็นอย่างนี้มันก็ไม่เอาแล้ว แม้จะเกี่ยวกับอาชีพก็ตามไม่ก็ต้องหาอาชีพอื่น อาชีพอันใดมันเป็นไปเพื่อบาปกรรมแล้วไม่ทำไม่เอา จับอาชีพอื่นมันได้ ผลแต่น้อยก็ช่างมัน ได้อาศัยผืนแผ่นดินอันนี้ไป ทำมาหาเลี้ยงชีพไปทำบุญกุศลไป รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไป ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาไป นี่ร่างของความเป็นมนุษย์เนี่ยเราทำได้นะ เช่นอย่างสัตว์เดรัจฉานมันทำไม่ได้เลยเพราะมัน รูปร่างมันไม่อำนวย รูปร่างมันอำนวยแต่สมควรแต่ มา เป็นผู้รับใช้มนุษย์เท่านั้นเอง เช่นช้างม้าวัวควายอย่างนี้นะ มันเกิดมามันก็มาสำหรับรับใช้มนุษย์จริงๆเลย เพราะมนุษย์เอามันมาเป็นสมบัติอยู่ในเรือน เป็นสมบัติชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะยานพาหนะต่างๆหมดนั่นนะ ดังนั้นแหละขอให้พากันเข้าใจ เหตุปัจจัยของชีวิตนะมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ยกจิตใจให้สูงไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั่นอีกแล้ว ก็จะไปเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั้นนาน ให้พากันคิดให้ดี อย่าไปเข้าใจว่า ตายไปแล้วจะไม่ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันอย่างนี้เดียวว่าเข้าใจผิดไป เพราะสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในจำพวก ทุกขติภูมิ อยู่ในจำพวกสัตว์ สี่จำพวก คือสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มันก็อยู่ในสี่จำพวกนี้เอง จะไม่ให้เป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นนะ จำเป็นเราก็ต้องมาฝึกจิตใจนี่ให้มัน หนักแน่นให้มันตั้งมั่นลงไป ให้เกิดสติปัญญา เห็นแจ้งใน ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ดังที่นำมาชี้แจงให้ฟังนั่นนะ ให้มันเห็นทุกข์ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะ ผู้ใดไม่เห็นทุกข์ผู้นั้นก็ไม่อยากออกจากทุกข์ ก็มัวเมาเพลิดเพลินไป เห็นแต่ความสุขชั่วคราวในปัจจุบัน ติดอยู่ในแต่ความสุขชั่วคราวนั้น นั่นแหละท่านในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้ประมาท ผู้ใดสนใจแต่ความสุขชั่วคราวนะ ประมาทสิ มันไม่ได้ทำบุญกุศลไม่ได้ชำระ ล้างตัวเองให้สะอาดอะไร มีแต่สะสมกิเลสบาปธรรม ไว้ในใจทำใจให้มัวหมองไป อยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตอย่างนี้นะ เมื่อใจมัวหมองแล้ว ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ ก็ให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าผู้ใดมาฝึกฝนจิตใจของตน ให้เบิกบานผ่องใส แล้วเช่นนี้ก็สุคติก็เป็นอันหวังได้ ยังว่า ผู้จะไปสวรรค์พูดง่ายว่า เมื่อมีจิตใจเบิกบานผ่องใสตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย และตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล ความดีที่ตนทำมา บุญกุศลเป็นของสะอาดคุณพระรัตนตรัยก็เป็นของสะอาด เมื่อมาอยู่ที่ใจจึงได้ทำใจให้ ผ่องใสสะอาด นี่ อาศัยบุญกุศลนี่แหละ เป็นเครื่องขจัดอกุศล ออกไปจากจิตใจ ขอให้พากันเข้าใจ การบำเพ็ญบุญกุศลก็มีอยู่สามทางอย่างนี้ ไม่ใช่มีแต่ให้ทานวัตถุสิ่งของอย่างเดียว ให้พึ่งพากันเข้าใจและตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญไปให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังแสดงมา